Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the U S, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคน จากการที่ตัวเองได้มาอยู่ที่นี่เป็นเวลาค่อนข้างนานเนาะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ได้คุยกับหลาย ๆ คนเนี่ย การที่มาอยู่อเมริกาเนี่ย มันมีlife cycle ของมันเนาะ ตอนแรก ๆ ที่คนที่มาอยู่อเมริกา มันมีความตื่นเต้น มันมีความอยากมา พอเรามาเนี่ย เราได้เห็นอะไรทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยอะทุกอย่างมันน่าตื่นตาตื่นใจ เพราะมันไม่เหมือนประเทศของเราเนาะ มันก็จะเป็นใน cycle แรกก็คือว่า Honeymoon Phase ทุกคนก็คือว่าอะไรมันก็ดีเหมือนไปหมดอะเหมือนกับคนเพิ่งตกหลุมรัก คนอื่นใหม่ ๆ แต่ทีเนี้ยพออยู่นานไปมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้น วันเนี้ยจะมาแชร์กับทุกคนในประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์ของคนที่รู้จักอะว่าไอ้การที่เรามาอยู่อเมริกามันควรจะมีการเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างเนาะ แล้วก็มันมี cycle ของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่มาอเมริกาแล้วอยากอยู่ที่อเมริกานะ คนที่มาแล้วปรับตัวได้แล้วชอบก็มี คนที่มาแล้วกลับเมืองไทย เพราะว่าอาจจะไม่ชอบก็เยอะ วันนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ก็อยากให้คอมเมนต์แล้วก็แชร์เข้ามาว่าเฮ้ยประสบการณ์ของการที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ย มาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วมันมีประสบการณ์อะไรบ้างดีหรือไม่ดียังไง เผื่อว่าใครที่อยากมาเนาะจะได้ใช้เป็นบทเรียนเพื่อนำไปปรับใช้ได้ มาคุยกันว่าไอ้เฟสต่างๆ มันมีอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่ตัวเองต้องเผชิญในแต่ละเฟสเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรามีวิธีที่จะปรับตัว แล้วก็ทำให้มันเป็นที่สำหรับเราที่นี่เป็นที่ที่อยู่แล้วมีความสุขได้ยังไงค่ะ แรกของการมาอยู่อเมริกานะตัวเองก็เหมือนกันก็คือ Honeymoon Phase ทุกคน เพราะว่าเรามี hope and dreams เนาะว่าเราอยากจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา แคนาดา หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพราะฉะนั้นมันทำให้พอเราได้มาถึงจุดที่เราอยากจะเป็นอยากจะได้อะโดพามีนสารที่มันให้ความสุขเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกดี ไม่ว่าอะไรก็จะดีไปหมด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันใหม่ทุกคนถึงว่ามาแล้วอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ซะทีเดียวเนาะ มันอาจจะไม่ใช่ทุกที่ แอล เอ นิวยอร์กมีความสนุกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีอะไรให้เราค้นหาได้ตลอดเนาะเอ่อเราออกไป explore ข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเมืองไทยซะเลย มันก็ทำให้เราอยู่ในช่วง Honeymoon Phase ก็คือเหมือนกับว่าคนเพิ่งแต่งงานเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆอ่ะโอ้ตกหลุมรักกันใหม่ๆ อันเนี้ยเป็น Honeymoon Phase เนาะ แต่ว่าความรู้สึกแบบเนี้ยของบางคนอ่ะก็จะเป็นแค่ไม่กี่เดือน ของบางคนนี่ก็อาจจะเป็นประมาณปีสองปีเท่านั้นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอโดพามีนสารอะไรหลั่งความสุขที่มันเวลาเราไปเจอใหม่ๆ อะไรใหม่ๆมันถึงจะได้ มันก็ค่อยๆจางหายไปทุกคน พอมันจางหายไปเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกถึงความ เราจะเริ่มก้าวเข้าไปในเฟสต่อไปแล้ว ไอ้เฟสต่อไปเนี่ย ตัวเองก็เคยเจอนะ คือไอ้ตอนมาใหม่ๆเนี่ย แค่แบบมาสูดอากาศทะเลอ่ะ มันยังรู้สึกดีเลยอ่ะ มันเหมือนแบบเป็นอากาศใหม่ที่ฉันไม่เคยได้สัมผัส อากาศ มวลอากาศที่มันสูดเข้าไปมันยังไม่เหมือนที่เมืองไทยเลยอะ แล้วก็เห็นสนามบินอะไร เห็นอะไรแบบ คือมันยังมีความสุขอยู่เนาะ เราได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แต่สักพักหนึ่ง จะเริ่มเข้าสู่เฟสสองแล้ว ก็คือ cultural shock เริ่มจะเอะอะแล้ว เพราะว่าโดพามีนสิ่ง พอมันหายไปมันจางหายไป ความตื่นเต้นเหล่านั้นอะมันจะไม่มีแล้วนะ เราอยู่ไปอยู่ไปอะตัวเองต้องบอกก่อนว่าเราก็พยายามฝึกภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เมืองไทยแล้วนะ แต่พอมาแล้วเนี่ย พอไอ้ความตื่นเต้นเหล่านี้มันหายไป ความจริงมันเริ่ม settle เข้ามาแล้วทุกคน คืออะไร เราฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องทุกคน ทีเนี้ยพอเราจะอยู่ในระยะเวลายาวอ่ะ อันเนี้ยมันเริ่ม affect เราแล้ว มันเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย frustrated ก็คือ เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ แบบฉันก็ฝึกมานะ มันเริ่มเกิดความกังวลเข้ามาแล้ว เอ้ย จะคุยกับเพื่อนก็คุยไม่รู้เรื่อง จะคุยกับ จะหาเพื่อนใหม่ก็ยาก ทำตัวตลก เฮ้ย คนเขาไม่ตลกด้วย คือวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันน่ะ อันเนี้ยมันคือ culture shock ซึ่งเขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เจอ culture เจอ cultural shock เพราะคนไทยอะเนาะ มันจะมี language barrier คือเราจะ communicate เราก็บางทีไม่เข้าใจ deep meaning บางทีเราพูดไปตะกุกตะกักสื่อสาร มันก็ทำให้แบบรู้สึกว่าเราสื่อสารแล้วมันไม่เข้าที่เข้าทาง มันพูดจาอะไรมันก็ยังไม่ถูกไม่ต้อง มันต้องมีการปรับตัว ไอ้ช่วง culture shock เนี่ยมันยากนะ แล้วอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่หลายคนน่ะจะต้องเจอ เพราะว่าเขาบอกว่ามีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเท่านั้นนะที่เขามาปุ๊บแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้เลย แต่อย่างที่บอกอะเราไอ้ช่วง culture shock อย่างโดยเฉพาะ language barrier เนี่ย ถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษมาจากเมืองไทยบ้าง ให้มันได้บ้างเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยมันจะได้สั้นลง ไอ้ cultural shock เนี่ยเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าสมองของเรามันเริ่ม produce cortisol หรือว่า stress hormone แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันอะไรมันก็ผิดที่ผิดทางไปหมดอะ พอเรามี cortisol เนี่ยมันบางทีมันก็ affect กับ physical ของเราอะอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่าย อาจจะรู้สึกคิดถึงบ้านมาก อะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับตัว เนี้ยก็ต้องบอกว่าสุดท้ายทุกคนก็จะต้องเข้ามาอยู่ในขั้นที่สาม เฟสที่สาม ก็คือ adjustment phase เป็นเฟสที่เราเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวได้ แต่มันก็มีเนาะบางคนนะที่อาจจะอยู่แล้วรู้สึกว่าปรับตัวไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะแตกต่างเยอะจาก culture ของคนไทย อาจจะไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าอาจจะปรับตัวไม่ได้หรอก อาจจะปรับตัวแล้วไม่ชอบ แต่สำหรับตัวเองนะ ตัวเองก็ปรับตัว แล้วชอบไงถึงได้อยู่ที่นี่ แต่กว่าที่เราจะปรับตัวในช่วงที่ปรับตัวนะ กว่าจะปรับตัวแล้วรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านเนี่ย เฮ้ยมันไม่ง่ายนะ มันมีช่วงที่เรารู้สึกว่า ฉันไม่แน่ใจอะว่าเรา belong ที่ประเทศไทยหรือเรา belong ที่นี่ เพราะมันก็ยังมีอะไรที่มัน adjust ไม่ได้ ยังมีอะไรที่ไม่เข้าใจอยู่เยอะ คือในช่วงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะเป็นคนอเมริกันมันก็ไม่ใช่ เราจะเป็นคนไทยมันก็ไม่เชิงอะช่วงนี้นะมันเรียกได้ว่าคล้ายๆว่าเป็น identity crisis เนาะ แต่ว่าสมองของเรามันก็พยายาม adjust นั่นแหละ เพื่อให้เราเนี่ยเข้ากับที่ที่ใหม่ได้ เพื่อให้ที่ที่มันยังไม่ใช่ที่ของเราเนี่ยมันเป็นที่ของเราเนาะ ตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าเราถือกรีนการ์ดอยู่นานมากเลยอะ เกือบจะมันกรีนการ์ดสิบปีใช่ไหม เกือบจะหมดอายุอะ จนกว่าที่เราอะจะไปสอบ citizen เนาะ เพราะว่ามันมีความไม่แน่ใจอยู่ในตรงนั้นนะว่าแบบฉันเหมาะกับที่นี่หรือเปล่า เขาบอกว่าคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนี่นะมันใช้เวลา สามถึงห้า ปีนะทุกคนที่จะ adjust เข้าให้เข้ากับประเทศนั้นได้อะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอะย้ายมาเนี่ยก็อยากให้รู้ไว้ด้วยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ มันใช้เวลานะในการที่เราจะแบบว่าปรับตัวของเราให้เข้ากับประเทศสิ่งแวดล้อมใหม่ๆอะ แน่นอนอะมาตอนแรกอะมันอาจจะรู้สึกตื่นเต้น เอ่อ อะไรก็ดีไปหมดอะ แต่ว่าการที่จะปรับตัวมาอยู่ที่นี่จริงๆอะมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ แต่ทีเนี้ยตัวเองอะได้ reach phase สุดท้ายแล้วทุกคนก็คือการที่เราปรับตัวได้แล้ว ปรับตัวได้แล้วเรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันคือบ้าน เหมือนกับว่าสมองของเรามันได้ adjust ไปถึงการทำให้สิ่ง ให้สิ่งรอบตัวเราที่มันเคยที่จะไม่คุ้นเคยอะมันเป็นสิ่งที่คุ้นชิน แล้วก็เป็นสิ่งที่รัก อย่างตัวเองเนี่ยย้ายมา เอ่อ เราอยู่โอเรกอนมานานอะ ไอ้ตอนแรกเราก็ไม่ได้รักไม่ได้ชอบไอ้โอเรกอน แต่เหมือนอยู่ไปอยู่ไปเรารู้สึกว่า เออ มันปรับตัวจนเราคิดว่าที่เนี่ยคือบ้าน ตัวเองอะไม่ได้กลับเมืองไทยมานานเป็นสิบปีแล้วอะแต่ถามว่าคิดถึงบ้านไหม มันก็คงมีบ้างอะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าที่นี่มันก็คือบ้าน แต่มันก็มีหลายคนเนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่ามันปรับตัวไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามันปรับตัวไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราอะเนาะ เราอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งนี้มันก็เป็นไปได้ มันก็มีหลายคนเนาะที่ย้ายกลับเมืองไทยไป แต่สำหรับตัวเองแล้วอะ ตัวเองชอบที่จะอยู่ที่นี่ ณ ตอนนี้นะ แต่ว่าในภายภาคหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า financial situation เนาะ ของที่เนี่ยมันค่อนข้างมีราคาแพง เราจะสามารถที่จะ retire ที่นี่ได้หรือเปล่า อย่างที่เคยพูดไปในหลายๆคลิปก่อนแล้วว่าการที่เราจะ retire ที่อเมริกาจริงๆอะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะมันใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคนหลายๆคน ที่นี่อ่ะเขาก็ย้ายไปประเทศที่ถูกๆกว่าเหมือนเมืองไทยเนี้ยใครที่จะมาก็อยากให้รู้ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ยากนะทุกคน ถ้าใครอะอยากจะมาลงหลักปักฐานที่นี่ถาวรเนี่ย มันก็อาจจะต้องก้าวผ่านเฟสต่างๆ แบบเนี้ยที่คุยคุยให้ฟังอะเพราะว่าตัวเองก็ก้าวผ่านจุดพวกนี้มาแล้วนะ โดยสมองของเรานั้นมีความเก่งกาจเนาะ เมื่อเวลาผ่านไปอะทุกคนสมองของเราส่วนใหญ่แล้วมันจะปรับตัวได้แล้วเราก็ ถ้ามันใช่ที่ของเราจริง ๆ ที่เรารักที่เราชอบอะอย่าง Oregon culture เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็น culture ที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ เรารักที่นี่ แล้วเราก็ชอบในความใกล้ชิดกับธรรมชาติ ชอบในความอยู่แบบ slow life แบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ว่าเมืองไทยไม่ดี แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรากลับไปเมืองไทย เราสามารถจะใช้ชีวิตแบบนี้ที่เราอยากเป็นได้หรือเปล่าเนาะ If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next video.
ถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตมันอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนตอนที่เรามาใหม่ๆแล้ว แล้วบางทีบางวันมันก็เดิมๆคล้ายๆกับตอนที่อยู่เมืองไทย แต่ว่าสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเรามันก็ช่วยมาเติมเต็มความสุขให้เรามีความสุขได้ในทุกวันเหมือนกัน และประสบการณ์ของการเดินทางจากเมืองไทยมาอเมริกามันก็เป็นสิ่งที่สอนอะไรให้เรามากมาย ให้ชีวิตของเราได้มีความสุขจนถึงทุกวันนี้